มาดูในโลกโซเชียลกันบ้างที่เขามีการออกมาตั้งคำถามว่าเอ๊ะนะคะภาษามือที่ใช้เรียกอย่างถ้าเป็นแบบอาจารย์ชัยเกษมอย่างเงี้ยจะทำท่าประมาณลักษณะอย่างนี้เราก็พอรู้ว่าอ๋อเป็นผู้ชายใส่แว่นไงก็จะเป็นคล้ายๆตัวซีได้อย่างนี้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยทางฝากฝั่งของคุณอนุทินเนี่ยทำมือประมาณแบบอย่างเงี้ยสามนิ้วอย่างเงี้ยแล้วอยู่ที่ใต้คางอ่ะ
ครับ อืม ครับ อา ครับ อ๋อตอนที่เขาถ่ายทอดการโหวตเมื่อวาน
มันหมายความว่าอะไรยังไงมันมีที่มาคืออะไรนะคะเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เรียงกันไปแล้วก็หาคำตอบมาให้ด้วยคือเมื่อวานนี้เนี่ยที่มีการลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทย
อืม ครับ
นอกจากชาวไทยจะลุ้นกับผลคะแนนหลายคนไปสังเกตเห็นภาษามือที่ใช้ในการโหวตโดยของนายชัยเกษมจะมีลักษณะอย่างที่บอกไปทำเหมือนเป็นตัว ซี นะนะคะตามที่นะที่เราได้ทำให้ดูนี่ข้างล่างเนี่ยนะ
อืม ๆ ๆ
อ่าเป็นรูปแว่นบริเวณดวงตา
ครับ
ซึ่งก็เข้าใจง่ายแล้วก็ชัดเจนนะคะภาษามือเราทำให้ดูแล้วเนี่ยแต่ว่าทำไมของนายอนุทินน่ะ
อา
ทำประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกทีได้ไหมทำเป็นนิ้วสามนิ้วมาจับที่คางอ่าสามนิ้วมาจับที่คางอย่างนี้ คิดว่าเป็นความหมายมาจากอะไรยังไงเนาะ
อืม อือ ๆ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังคุณม่อนเพลงรบนะคะซึ่งเป็นล่ามภาษามือของช่อง เจ็ด เอช ดี อธิบายเอาไว้แบบนี้การเรียกชื่อคนในภาษามือเนี่ยจะไม่สะกดชื่อเรียกเหมือนกับภาษาพูดภาษามือจะแสดงออกตามลักษณะของแต่ละบุคคลที่เห็นได้ชัดเจนอย่างเช่นการใส่แว่นหรือคนตัวสูงหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้นึกถึงคนคนนั้นได้อย่างชัดเจน
ครับ
ส่วนกรณีของนายชัยเกษมนิติสิริก็เข้าใจได้ไม่ยากเพราะว่าเป็นคนใส่แว่นก็ทำท่าเป็นรูปแว่นตาหากมีคนใส่แว่นหลายคนนะก็จะใส่ลักษณะอื่นเข้าไปด้วยอย่างแบบพี่เกณฑ์มีอะไรที่แบบจับสังเกตอ่ะคิ้วเข้ม
อืม อา ยังไงครับ?
ก็จะใส่ลักษณะความแบบคิ้วเข้มบวกกับการใส่แว่นเข้าไปให้รู้เจาะจงว่าเนี่ยคือคุณเกณฑ์สิทธิ์อ่า
อืมอา ครับ
ส่วนที่หลายคนสงสัยนะคะแล้วทำไมทางฝั่งของคุณอนุทินเนี่ยถึงเป็นสัญลักษณ์สามนิ้ว ที่อยู่บริเวณคาง
อืม
ก็เพราะแบบนี้นายอนุทินมีรอยบุ๋มที่คาง
อ๋อ เหรอครับ
อ่าเป็นลักษณะเด่นบนใบหน้าที่เห็นได้ชัดแล้วก็จดจำง่ายนั่นเอง
อ้าว แล้วมัน แล้วมัน สาม นิ้วเพื่อที่จะบอกว่าอะไร มีรอยบุ๋มอยู่ตรงคางนี้เหรอ?
เอออะไรเงี้ยคืออนุทินถ้าถ้าถ้าทำงี้คืออนุทินนะ
อ๋ออย่างงี้นะครับ อืม
รอยบุ๋มอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
อย่างนี้
อา ก็เป็นเรื่องที่ชาวเน็ตเขาสงสัยกันนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ